สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แผนภูมิกรองข้อมูลหรือ Slicer Chart ซึ่งเป็นแผนภูมิที่ใช้ในการกรองข้อมูลในรูปแบบต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ใช้สามารถแสดงหรือซ่อนข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงได้ โดยการคลิกเพียงไม่กี่ครั้ง ซึ่งช่วยให้การวิเคราะห์ข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการทำแผนภูมิการกรองข้อมูล ซึ่งเราจะกรองประเภทสินค้ากัน ขั้นตอนแรกให้เราเปิดโปรแกรม Power บี ไอ ขึ้นมา จากนั้นเราจะคลิกปุ่ม Import Data from Excel เนื่องจากไฟล์ของเราอยู่ในรูปแบบของ Excel จากนั้นคลิกเลือกไฟล์ คลิกปุ่ม Open ต่อมาให้เราคลิกเลือกตารางที่เราต้องการ และคลิกปุ่มโหลด เมื่อข้อมูลโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะปรากฏขึ้นมาด้านข้าง ให้เราคลิกที่ลูกศร รายละเอียดของข้อมูลก็จะปรากฏขึ้น จากนั้นเราจะทำการคลิก Slicer และเราจะทำการขยายแผนภูมิของเราให้ใหญ่ขึ้น จากนั้นเราจะคลิก Category เอามาใส่ใน Field ในส่วนของตัวกรองข้อมูลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะทำการตกแต่งข้อมูลกัน โดยการไปที่ Format Your Visual จากนั้นเราจะไปที่ Slicer Setting เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวกรองนะคะ ให้อยู่ในรูปแบบอื่นได้นะคะ จะเป็นแบบ Tile ก็คือเป็นช่องนะคะ หรือเป็นแบบ Drop Down ให้เราคลิกเลือกก็ได้ ในที่นี้ขอเป็นแบบเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ Selection นะคะ ใน Selection นะคะ จะมีรูปแบบให้เราเลือกก็คือแบบเลือกได้ตัวเดียวนะคะ แล้วก็เลือกได้หลายตัวนะคะ หรือจะโชว์ทั้งโชว์คำว่า select all ด้วยนะคะ เราสามารถคลิกโดยการไปที่ตรง off นะคะ ให้เป็น on นะคะ ก็จะมีคำว่า select all ขึ้นมา ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ Slicer Header นะคะ เราสามารถปรับแต่งขนาดนะคะของตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงโดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลง แล้วก็สามารถคลิกตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรได้ จากนั้นเราจะไปที่ border นะคะ ก็คือเส้นขอบนะคะ เราสามารถใส่เส้นขอบนะคะ ที่ด้านบนนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ หรือด้านซ้ายด้านขวาได้ นะคะ ตามที่เราต้องการ ต่อไปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีเส้นนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มขนาดนะคะ ของเส้นให้ใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะไปที่ background นะคะ สามารถใส่สี background ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ value นะคะ เราสามารถปรับแต่งค่านะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ สามารถใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีของข้อความได้ ต่อไปเราจะไปที่ border นะคะ คือเส้นขอบ เราสามารถใส่ เส้นขอบนะคะ ลงไปในแผนภูมิของเราได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราสามารถใส่สี นะคะ แล้วก็สามารถปรับขนาดนะคะ ของเส้นนะคะ แล้วก็ต่อไปก็สามารถใส่ background นะคะ ลงไป ต่อไปนะคะ เราจะไป ใส่หัวนะคะ ของแผนภูมิกันนะคะ ตอนนี้เป็นแบบ off นะคะ ให้คลิกเป็น on นะคะ แล้วเราก็ไปที่ title และเราจะพิมพ์ข้อความลงไป รายงานการกรอง ประเภทสินค้า จากนั้นเราจะปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ตัวหนา เปลี่ยนสีตัวอักษร นะคะ แล้วก็สามารถใส่พื้นหลังลงไป ได้นะคะ แล้วก็จัดกึ่งกลาง ต่อไปนะคะ เราจะไปเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ ก็คือให้ไปที่ Effect นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการลงไป จากนั้นนะคะเราจะใส่ transparency นะคะเพื่อให้สีจางลง แล้วก็ต่อไปเราจะใส่เส้นขอบนะคะให้คลิก off เป็น on แล้วก็ไปที่ Visual Border นะคะเปลี่ยนสีเส้นขอบที่เราต้องการ แล้วก็ใส่ความมนได้นะคะ จากนั้นเราจะใส่เงานะคะให้เราคลิกที่ off ตรง Shadow นะคะ แล้วก็คลิกที่ Shadow เพื่อปรับสีของเงา แล้วก็สามารถปรับลักษณะของเงาต้องการให้อยู่ด้านในหรือด้านนอกนะคะ ในที่นี้คือ outside ก็คือด้านนอก ถ้าต้องการให้อยู่ด้านในก็เปลี่ยนเป็น inside จากนั้นเราสามารถปรับแต่งตำแหน่งของเงาได้นะคะ ตอนนี้เป็นแบบ bottom right ก็คือด้านล่างขวานะคะ เราสามารถเปลี่ยนไปอยู่ตำแหน่งอื่นได้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เราสามารถใช้ตัวกรองได้นะคะในการกรองข้อมูลนะคะ โดยเราจะต้องทำการสร้างแผนภูมิขึ้นมาก่อน โดยเราจะเลือกนะคะ แผนภูมิ Cluster Column Chart มานะคะ จากนั้นเราจะลองใส่ข้อมูลกันนะคะ โดยแกน x นะคะ เราจะใส่เป็น Category นะคะ ส่วนแกน y เราจะใส่เป็น Sale นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลออกมา จากนั้นเราจะลองเลือกเฉพาะ Furniture นะคะ ให้เราคลิกที่ Select All นะคะ แล้วเราติ๊กที่ Furniture นะคะ ข้อมูลก็จะกรองเฉพาะ Furniture ออกมานะคะ หรือถ้าเราต้องการคลิกที่ Office Supplier นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลเฉพาะ Office Supplier นะคะ หรือเราต้องการแสดงทั้งหมดก็คลิกที่ Select All นะคะ ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมาให้ สำหรับการแสดงแผนภูมิการกรองข้อมูลก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ